ตอนนี้เราก็กินข้าวแล้วทุกคนป้าคืองามเถอะวะ อืม มีแต่คนงามๆ อันนี้เมนูเรานะคะทุกคนค่ะ
ไว้กล่องคืองามแท้
อืม เดี๋ยวว่ากูไทยเร็วอีกเบิ้ลระบบพิง
ยังเลย
อันนี้เมนูนะฮะ ทุกคน
อืมเนื้อเนื้อค่ะ
ส้มตำย่างเนื้อค่ะ อืม
ครับถ่ายเขาหน่อย
อ๋อ
ป้าแก๊งนี้มีแต่คนงามๆนะทุกคน
ว่าเลย
กล้องกันหน่อยค่ะแม่ค่ะ
ครับ
ก็ขอหน่อยค่ะแม่ครับ
ลูกแกเคยเคยลูกแก
อืม อืม อืมเป็นซอสเป็นซอสเป็นแผ่นอืม
เอาอะไรลูก
ดูดูให้ดู
อืม ไหนครับไหนครับอืม
แก
อ๋อพริกเยี่ยมเหรออืม อืม อร่อยนะโอเคอืม โอ้มาผีแบบมาผีอยู่ดูแลห้างหุ่นมาผีเอามาเด้อกินข้าวกับนม อื
ไหนนมป้าดจับแน่
ม เออเอามาพันหนึ่งทุกคนกินข้าวป้ากลองไม่อยากหักกล่องงามแฮง
วิดีโอได้เลย
เอาออกเลย
มันก็นอนอยู่เนี่ย
ไม่รู้เหรองามมากเลยอะ
เนื้อแบบเหมือนเสือร้องไห้เลยอะ
อร่อยนะ
อืม อร่อยมาก ใครหมักเนื้อพี่ดาเหรอ?
กู